สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดนครปฐมนะคะ สั่งไปเป็นแบบสกุชชี่นางเงือกนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นเยลลี่ไข่ดาวพร้อมกระทะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเยลลี่ซองนะคะ จะเป็นแบบเบนแล้วก็จะเป็นอุจินะ อย่างต่อมาจะเป็นขนมไม้ตังเมกรอบนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบช็อกบอลไส้เคี้ยวหนึบนะคะหนึ่งหมากฝรั่งปีศาจนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจ Simple Dimple การ์ตูนนะคะ ต่อมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ สั่งไปเป็นแบบสกุชชี่นะคะ สุนัขจิ้งจอกนะหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นขนมเป่าได้นะคะหนึ่งขนมไม้ตังเมกรอบนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นเม็ดอมป๊อปค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นซาลาเปาบีบนะคะ ในเข่งนะหนึ่งชิ้น แล้วก็นี้นะคะจะเป็นแบบลูกพลับบีบนะคะหนึ่งอย่างต่อมานะจะเป็นไส้กรอกบีบนะคะ สั่งไปเป็นแบบสีชมพูนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบหมูยืดนะคะ กับหมายืดนะ เป็นของเล่นคลายเครียดนะคะ นี่นะทั้งหมดสองชิ้นค่ะ ต่อมาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบจัมโบ้นะคะ polar bear นะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นมังคุดนะออกกิบุนะคะหนึ่งแล้วก็นี้จะเป็น medium bun นะคะหนึ่งชิ้น อย่างต่อมาจะเป็นแบบ spinner Simple Dimple แบบสามช่องด้วยนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นเยลลี่ซองแบบต่างๆนะคะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่นะคะสอดไส้บลูเบอร์รี่นะคะ ทั้งหมด สาม ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นแบบโรลพีชนะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นเยลลี่ทะเลนะคะ อย่างต่อมาก็จะมีเป็นแบบโรลองุ่นนะ อันนี้จะเป็นแพนเค้กโดเรมอนนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบลูกอมหัวกะโหลกนะคะหนึ่งขนมไม้ตังเมกรอบนะคะ ช็อกบอลไส้เคี้ยวหนึบนะ อันนี้จะเป็นแบบรสบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเยลลี่ไข่ดาวพร้อมกระดาษนะคะ เยลลี่ไข่ทอดนะ โคนมัดเมลโล่นะคะหนึ่งอย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบสกุชชี่แกะนะคะสีขาวหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นพวงกุญแจ Pop It นะคะ พร้อมสายห้อยและคัพเค้กนะ ช็อกบอลลาวานะคะ ทั้งหมดสองชิ้นสองรสแล้วก็จะมีเป็นแบบลูกอมแหวนบาร์บี้นะคะหนึ่งอย่างต่อมาที่เหลืออันนี้นะคะ จะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลตด้วยนะ คละกันไปนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง หก คนมากๆเลยนะคะ